ถ้าเบิดนี่มันก็ลงทุนหลายมันก็บ่คุ้มนะครับ นี่ครับงวดว่างานกับเขาอีกแล้วห้าสองตรงๆเนาะ มันออกไปแล้ว ที่นี่งวดต่อไปนะครับ วันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ มันจะเป็นตัวใดนะครับ มีซ้ำกันครับตัวเลขมีซ้ำกัน นะครับอาจจะมีซ้ำในนี่ ก็ต้องไปเบิ้ง วัน วันจันทร์เนาะมันออกวันจันทร์นะครับออกวันจันทร์นี่ครับ แอดมินมีครบเบิดนะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจนะครับทั้งสองแพลตฟอร์มนะครับ อ่ะวันนี้นะครับก็ มาทักทายกันเป็นคลิปแรกนะครับสำหรับ week นี้นะครับ ตัวเลขแนวทาง งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอ้ไทยจักหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเพราะว่า มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นบอกว่า ทำไมไม่ใช้ภาษากลางแปลไม่ออกเนาะ อ่ากับคนลาวครับคนอีสานก็เว้าไทยแหน่เว้าลาวแหน่เนาะก็เพราะน่าจะคำกันน่าจะพอแปลออกอยู่เอาเดี๋ยวสิว่ายืดเยื้อมื้อนี้ก็ถือโอกาสมาพบปะกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะบ่ได้เอาหน้าออกกล้องโดนแล้วเออเที่ยวนี้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเอาหน้าออกกล้องอ่ะเดี๋ยว สิมาเว้าเรื่องราวงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาหลายสำนักนะครับหลุดนะครับส่วนมากหลุดนะครับ ก็มีเข่านะครับมีเข่าก็ มีเข่าตัววิ่งแน่มีเข่าตัวกลับแน่มีสามตัวตัดไปเข่าสองตัวแน่เนาะแต่ตรงๆนี่ แทบจะไม่มีเลยนะครับก็ เป็นเรื่องธรรมดานะครับบางคนเพิ่นก็เบิ่งแล้วเพิ่นก็คอมเมนต์อ่าเข้ามาเนาะ อ่าคลิปที่ว่า เลขที่ว่าตัวเลขที่ดังๆเนาะที่แอดมินไปตามให้นะครับที่ เพิ่นมีความหวังเนาะ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเพิ่นมีมีความหวังแต่ว่าก็ต้องเข้าใจนะครับเวลาหวยบ่เข้าอย่าไปคอมเมนต์ด่าเพิ่นนะครับเพิ่นก็บ่ฮู้กันคนได้ตัวเลขมาเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะบางคนก็ใส่คำบ่สุภาพนะครับ ที่จริงแล้วนี่ ท่านผู้ชมนะครับเป็นคนชมเป็นคนดูนี่ ต้องวิเคราะห์นะครับต้องวิเคราะห์บ่แม่นว่าเลขออกแล้วก็ว่าเพิ่น เลขบ่ถูกว่าเพิ่นบ่ดีนะครับพอเวลาเลขถูกก็ว่าเพิ่นดี อันนั้น มันบ่แม่นนะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่เพราะว่าตัวเลขนี่ไม่มีใครรู้นะครับแอดบอกทุกคลิปเลยนะครับ แม้แต่คนให้ตัวเลข เพิ่นก็ไม่รู้ ว่าตัวไหน มันจะออกตัวไหนมันจะไม่ออกตัวเลขที่ได้มาเป็นเลขสูตรเพิ่นก็ให้ไปตามเลขสูตรเพิ่นคำนวณหรือว่าเป็นเลขความฝันเพิ่นก็ฝันได้จังซั่นเพิ่นก็ให้จังซั่น เออหรือว่าเลขมีที่มาเลขลับมีที่มาหยังก็สร้างล่ะเพิ่นได้มาจังซั่นเพิ่นก็มานำเสนอให้อยู่ที่ว่าท่านผู้ชม จะเอาไปเสี่ยงโชคหรือบ่เอาแค่นั้นเงินในกระเป๋าของท่านเวลาเพิ่นให้บ่ถือไปด่าเพิ่น มันบ่แม่นครับมันไม่ใช่นะครับ แล้วเวลาเพิ่นให้ถือบัดนี้โอ้สรรเสริญเยินยอ มันก็มีจังหวะถือจังหวะผิดนะครับหลายๆคนก็บอกว่า ให้ถูกทำไมไม่ซื้อเองโอ้ถ้าเพิ่นฮู้ของท่านเพิ่นก็บ่นั่นดอก เนาะอ่าทางเฮาทีมงานไปถ่ายเพิ่นเพิ่นก็ ให้นะครับไปขอถ่ายเพิ่นก็ให้ถ่ายนะครับเพื่อที่จะมานำเสนอให้นะครับบ่ได้มีเจตนาไปหลอกลวงให้ผู้ใดซื้อตามเออเจ้าบ่ซื้อเจ้าก็ผ่านแค่นั้นเองนะครับก็เบิ่งเบิ่งบ่แม่นไปคอมเมนต์ด่าเพิ่นนะครับ มันบ่มีผู้ใดฮู้นะครับบอกเลยว่าไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขตัวไหนมันจะถูกมันจะออก หรือตัวไหนมันจะผิดถ้าฮู้ว่านั่นโอ้ บ่ต้องเฮ็ดแนวอื่นหรอกพี่น้อง แล้วก็อีกพวกนึง อ่าคอมเมนต์ขายให้ขายหน้าไปซื้อรถน่ะ บ่ต้องไปบอกเพิ่นหรอกครับถ้าเพิ่น มั่นใจอีหลีเพิ่นก็ขายอีหลีนั่นล่ะ อืมแต่ว่านี่ก็บ่มีไผฮู้นี่ละอันนี้เว้าอยากจมก่อนจักหน่อยเพราะว่า ตัวเลขนี่ให้เบิ่งคราวเดียวนะครับตัวเลขสูตรปู่กลับมาแล้วนะครับที่จริงบ่ได้บ่ได้มันกลับมามันอยู่กับแอดมินตลอดแต่แอดมินจะนำเสนอบ่นำเสนอแค่นั้นเอง มันถึกมาหลายงวดแล้วครับ ตามสถิตินี่ถึกมาหลายงวดแล้วแอดก็บ่บ่ได้นำเสนอเนาะเพราะว่าตัวเลขมันหลายตัวนะครับตัวเลขมันหลายตัวถ้าคัดถือก็ถือ นะครับถ้างวดใดมันออกตรงบ่ต้องกลับก็บ่ขาดทุนถ้าลงทุนทั้งหมดนะครับตัวเลขมันหลายครับเป็นเลขประจำวันเนาะเป็นเลขประจำวัน เอ่อ ที่เอามาให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้เพราะว่างวดที่แล้วนี่ มันออกตามนี้เนาะเดี๋ยว อ่ะ ชัดบ่ นี่ครับ มันออกวันอาทิตย์ นะครับ เพิ่นให้ตัวเด่นอ่าตัววิ่งนั่นแหละ ตัวหลักๆก็คือห้าตัวรองก็คือหนึ่งครับแล้วตัวเลขนี่มันหลายนะครับ ถ้าคัดถูกมันก็ถูก ถ้าเฮาคัดบ่ถูกมันก็บ่ถูกนะครับถ้าเบิดนี่มันก็ลงทุนหลายมันก็บ่คุ้มนะครับ นี่ครับงวดว่าหันกับเข้าอีกแล้วห้าสองตรงๆเนาะ เข้าบน ล่างศูนย์สอง สองศูนย์บ่มี นะครับ บางงวดก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับอันนี้เป็นของวันอาทิตย์นะครับงวดที่ผ่านมางวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาเนาะมันออกไปแล้ว ที่นี่งวดต่อไปนะครับ วันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ มันจะเป็นตัวใดนะครับ มีซ้ำกันครับตัวเลขมีซ้ำกัน นะครับอาจจะมีซ้ำในนี่ ก็ต้องไปเบิ้ง วัน วันจันทร์เนาะมันออกวันจันทร์นะครับออกวันจันทร์นี่ครับ แอดมินมีครบเบิดนะครับมีครบเบิดถึงวัน อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์มีครบครับมีครบ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปคำนวณยากนะครับเบิ่งเอาในนี่แล้วก็คัดเอาถ้ามีโชคมีดวงมันก็ถือนะครับบ่มีโชคมันก็บ่ถือแต่ว่าในตารางเนี่ย พลาดยากครับ ถึงทุกงวดก็ว่าได้นะครับบางงวดก็เข้าทั้งบนทั้งล่างบางงวดก็เข้าตัวกลับบางงวดก็เข้าตัวตรงนะครับงวดว่าหันเข้าห้าสองนี่ครับห้าสอง นี่มีทุกวันนะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัส ครบเบิดเนาะแต่เอ็ดเฮ็ดคลิปให้กระชับสักหน่อยมื้อนี้ เอามาแบ่งปัน วันจันทร์นะครับหวยออกวันจันทร์วันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับออกวันจันทร์แอดคัดให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าถ้าพี่น้องผู้ใดอยากคัดเอาเองนะครับอ่ะให้ดู แคปไว้แล้วก็ไปคัดเอาส่วนของแอดคัดให้จะให้เบิ่งอ่าวิธีคัดของแอดก็มีวิธีคัดตั้งหากอีกนะครับเพราะว่าเอาสูตรอื่นมาเทียบใส่คือกันอ่ะนี่พี่น้องอ่ะเดี๋ยวปรับกล้องนิดนึง อ่ะ นี่เนาะ ให้เป็นแนวทางนะครับเด้อ ในนี่แหละพี่น้องคัดเอาตัวใดก็คัดนะครับ ตัวเด่นที่สุดอ่าตัววิ่งนั่นแหละคือหกนะครับแล้วก็ตัวรองนี่ก็ สอง อ่ะเดี๋ยวแอดมินคัดให้แล้วนะครับในนี่ละแอดมินคัดในนี่แอดมินไม่ได้คัดหลายคัดมาแค่สามหางแล้วก็ แอดมินมีสามตัวให้นำเอา มีอหย่างมาใส่สามตัวมีอยู่สองหางแอดมินเพิ่มให้นะครับแต่ก็มาเพิ่ม เป็นหลักร้อยหลักหน่วยอยู่ในตัวเลขนี่ละอ่ะพี่น้องแคปบานอ่ะครับแคป แคปไว้แล้วไปคัดเอาเองนะครับ ถ้ามีโชคก็ถูกอยู่ในนี่นี้แน่นอนครับ ไม่บนก็ล่าง บางทีทั้งล่างทั้งบนอ่ะแคปแล้วเนาะพี่น้องโชว์โดนแล้วเดี๋ยวที่นี่จะให้เบิ่งตัวเลขที่ แอดมินได้ อ่าคัดให้พี่น้องเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าคัดด้วยตัวของแอดมินเองบ่แม่นว่าคัดซื่อๆเด้อ่ามันมีวิธีคัดอยู่นี่วิธีคำนวณหลายๆสูตรตัวใดมันตรงกันหลายแอดก็สิเอาตัวนั้นออกมาเนาะแต่ ให้เบิ่งเลยอ่ะเพื่อที่จะบ่เป็นการเสียเวลานะครับแล้วก็พี่น้องถ้ามักนำแอดมินก็เอาตามนี้ถ้าบ่มักก็เอาตามที่ ยี่สิบสี่ตัวที่ให้เบิ่งไปตอนแรกเนาะ เป็นวันจันทร์นะครับเป็นตารางวันจันทร์อันนี้แอดมินคัดให้เรียบร้อย นะครับ อ่ะมักก็จังค่อยเอาเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าในนี่บ่ถือมาคอมเมนต์ด่าบ่แม่นนะครับ เจ้าสิซื้อบ่ซื้อมันเรื่องของเจ้าเจ้าสิเล่นบ่เล่นมันเรื่องของเจ้า เจ้าเบิ่งแล้วเจ้าบ่มักเจ้าก็ผ่านนะครับเจ้ามักเจ้าจะค่อยเอาถ้ามันถือแอดมินก็บ่ได้ขอเงินนำเจ้าจักบาทอ่ะนี่ก็เป็นการนำเสนอเป็นการทำงานอ่าเป็น ให้แนวทางแค่นั้นนะครับบ่ว่าจะเป็นทางแพลตฟอร์มใดก็สร้างนะครับ แล้วก็ฝาก เอฟ ซี ที่ บ่แม่น เอฟ ซี หรอกอาจจะเป็นผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาเห็นเราหรือว่าผู้ติดตามตลอดเราก็อาจจะเป็นคนนิสัยบ่ดีแน่ เออเวลาเด็กเพิ่นบ่ถือก็ไปด่าเพิ่นจังซั่นจังซี่ จะไปด่าเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นไปด่าเจ้าบ่ เพิ่นเฮ็ดให้เจ้าเบิ่งก็เบิ่งไป ถ้าเจ้าบ่มักเจ้าซังเจ้าก็เลื่อนหนีแค่นั้นล่ะเออถ้าเจ้ามักเจ้าจังค่อยเอานำเพิ่น นี่คือคนสันดานบ่ดีเนาะอ่าลางเทื่อไปเบิ่งแล้วเลขเพิ่นถูกโอ้ย ย่องยอสรรเสริญ ตามอันคนนั้นคนนี้ให้หน่อย เวลาเลขเพิ่นบ่ถูกก็ด่าเพิ่นนั่นคือคนสันดานไม่ดีนะครับถ้าคนดีคนเข้าใจนะครับคนอยู่ในแนวเดียวกันเนี่ยเขาจะรู้นะครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเขาบอกอยู่ทุกทุกคลิป นะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเขาก็บอกอยู่ทุกคลิป เออไปด่าเพิ่นเรื่องหยังเจ้าเพิ่นไปด่าพ่อด่าแม่เจ้าบ่เจ้าค่อยไปด่าเพิ่นอ่ะ นี่ละอันนี้ เว้าให้กับ ผู้ที่เพิ่น อ่าให้ตัวเลขแนวทางที่แอดมินไปถ่ายทำเนาะแบบ ผู้ใดก็ เข้ามาเบิ่งแล้วถ้าบ่มักคลิปนี้ก็เลื่อนผ่านไปเลยก็ได้นะครับอ่าเลื่อนผ่านไปนะครับอันนี้เดี๋ยวให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับสำหรับตัวเลข งวดต่อไปนี่ออกวันจันทร์นะครับออกวันจันทร์แอดมินคัดให้ตามนี้ นี่ครับ ส่วนใครอยากได้เต็ม นี่เอา อันใช่ล่ะ ถ้าอยากได้เต็มเลือกเอาในนี้ เบิ่งเอาในนี้ถ้าอยากได้เต็มเบิ่งเอาในนี้นี่แล้วก็มักตัวใดคัดเอาแต่ของแอดมินนี่คัดให้ตัวนี้นี่นี่นี่ อ่ะแคปได้แคปไว้โอเค แอดมีตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวัน จันทร์ อาทิตย์จันทร์อังคารโอ้บ่แม่นตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์เอออาทิตย์จันทร์อังคาร มีเบิดครับนี่ต้นฉบับของจริงอยู่นี่ นี่ครับเป็นแบบนี้ นี่ครับต้นฉบับของจริง แล้วแอดมินไปคัดออกไว้นะครับไปคัดออกไว้อ่ะ เดี๋ยวจังซี่ก็สิบอกว่าอยากได้อีกเนาะ เดี๋ยวค่อยเบิ้งเดี๋ยวมีเวลาแอดมินจะเฮ็ดให้เบิ้งนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเพราะว่าซ้ำนี้ก็ยาวแล้วนะครับมีเวลาจม ได้ บ่ระบายครับ ท่านผู้ชมแน่นอนหนึ่งเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ตามนี้เนาะมักชอบจังค่อยเอาบ่มักก็ชอบเบิ้งแล้วผ่านๆนะครับถ้าเบิ้งแล้วมักแล้วชอบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญทาง YouTube ด้วยครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น